สวัสดีครับ FC สิงห์ครับวันนี้เรามาพบกันนะครับวันนี้สิงห์นำหนึ่งในเบญจภาคีเลยนะครับเป็นองค์ครูในตำนานและเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับนี่คือพระอะไรใครรู้ไหมครับ ดูกันนะครับนี่คือพระแท้ที่ดูง่ายนะครับนี่คือซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกอยู่ในชุด1เบญจภาคี ราคาหลายล้านบาทนะครับนี่คือพระแท้ที่ดูง่ายเดี๋ยววันหลังสิงห์มีเวลาสิงห์จะไลฟ์สดยาวๆให้ชมกันครับวันนี้เรามาดูกันว่า พระเนี่ยเวลาพระแท้เนี่ยนะครับมีตำหนิตรงไหนนะครับลายกนกเห็นไหมครับลายต่างๆความคมเนื้อความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับจำพิมพ์แม่นๆนะครับพิมพ์ได้เราจะได้เนื้อได้พระแท้นะครับแล้วพบกันนะครับไลฟ์สดนะครับ วันเสาร์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับทุกวันเสาร์เราพบกันช่องทาง YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ